สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอย vip นะครับ ฮานอย vip ของวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับฮานอย vip นี้ก็จะมีทุกวันทุกวันนะครับ เวลาออกเวลาหนึ่งทุ่มถึงหนึ่งทุ่มครึ่งของทุกวันทุกวันเลยนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยอ่าขอ อ่า ใครที่ยังไม่กดติดตามก็กดติดตามด้วยนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะใครที่กดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับอย่างเดียวนะครับขอขอบพระคุณนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับ ครับมีอะไรบ้างวันนี้มาฝากเดี๋ยวก็มาชมกันเลยนะครับ จดเอาไปเลยนะครับทุกตัวนะ สี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเดี๋ยวจะอ่านช้าๆนะ ใครจดไว้ก็จดไปนะครับไม่ต้องมาจดรอจดตามอ่านนะ <laughs> จดไปก่อนเลยปั๊บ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 เลยจบจึ๊บ อืมแล้วก็เปิดใหม่อีกรอบหนึ่งปั๊บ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 จบปุ๊บ <laughs> ฮานอย vip อ่า เดนอ่าจะจดไปช้าๆนะครับ ให้มันสามนาทีอ่ะ <laughs> เด่น หนึ่ง สอง สาม เน้นที่ สองนะครับ ฟันธงที่สอง ตัวรองคือหนึ่ง อีกตัวหนึ่งคือสามนะครับ สองหกหกสอง สองเจ็ดเจ็ดสอง สองแปดแปดสอง สองเก้าเก้าสอง สองศูนย์ศูนย์สอง หกหนึ่งหนึ่งหก เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด แปดหนึ่งหนึ่งแปด เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับอ่าจดเอาทุกตัวนะไปเลือกดูนะไปเทียบดูนะครับ อ่าก็ขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านได้เฮได้กรีดกันนะครับเน้นที่ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ห้ามอย่างอื่นนะครับอืมอันนี้ อืม ครับตามนี้จดท่านเนาะนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะครับสวัสดีครับ